สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดู สลิง ที่ใช้อยู่กับเครนรถห้าสิบตันนะฮะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น สี่เส้น ที่คลิปก่อนหน้านู้นหลายเดือนแล้วแหละที่ผมเปลี่ยนพากันพาลิเกอร์เปลี่ยน เป็นหกเส้นเนาะ ใช้ร่องนี้ นะมันหมุนได้ ติดนะฮะ มันติด อันนี้หมุนได้ อันนี้หมุนได้ แต่ติดแต่ตัวสองตัวเนี่ย ไม่ขยับเลย ไม่ยอมขยับ นี่ครับ ไอตัวเนี้ย มันกระแทกกับ ไอ้นี่บ่อยๆ กระแทกกับร่องตัวเนี้ย มันเลยบี้ มันเลยบี้เข้าไป ทำให้ไม่หมุนนะครับ วิธีแก้ปัญหาก็คือขัน ขันออกมานะฮะเนี่ยมันจะเป็นน็อตตัวเนี้ยขันขันออกมาแล้วก็ ตี ตีเข้าไปมันก็จะตรง มันก็จะใช้ได้เหมือนเดิม มันก็จะไม่มันก็จะ ลูกกิ้งมันก็จะ เรียกอะไรลูกรอกมันก็จะหมุนได้นะ ปกติ สลิงที่ใช้อยู่เส้นสองเส้นนะไม่ใช่สองเส้นสอง สอง step นี้ก็คือรอกเล็กกับรอกใหญ่นี่ก็ใช้อยู่ที่สิบแปดมิลนะครับ มี เอฟ ซี ท่าน ถามเข้ามาบอกว่าสลิง ควรใช้กี่มิลนะฮะสำหรับเครนยี่สิบห้าตันก็เป็น สิบหกมิลนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นสิบหกมิล ที่ได้สอบถามกับ ทาง ที่เขามาตรวจนะครับเพราะว่าคนตรวจเขาจะมาวัดดู เรื่อยๆ โหจับแป๊บเดียวมือดำเลย ก็ไม่ได้ทาจาระบีนะครับ ก็ปล่อยเป็นธรรมธรรมชาติถามว่ามันมัน เกิดอะไร ผลเสียไหมก็ไม่ผลเสียนะครับเพราะว่า ปกติแล้วสลิงเขาจะไม่ให้ชโลมน้ำมันนะครับเพราะว่าในตัวของเขาเนี่ยมันจะมีน้ำมันอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นแบบลักษณะแบบนี้มันก็จะแห้งนะครับเนาะ ส่วนมากตัวข้างในมันอยู่ในโลนเนี่ยมันจะไม่แห้งครับมันจะมันจะแห้งเฉพาะส่วนส่วนที่ใช้บ่อยๆนะครับส่วนส่วนที่ส่วนส่วนปลายเขาเรียกว่าส่วนปลายนะช่วงนี้ รอกเล็กนะครับใครจับแบบผมมั่งนะครับเนี่ย ก็ตัด ตัดประมาณสักสิบห้าเซนนะครับ แล้วก็ใช้แคมแคมล็อกนะครับ เนี่ยเวลาเวลาเบสขึ้นนะครับมันมันจะหมุนติดกับกับขอบตัวเนี้ย บางถ้าเราถ้าเราหันหันในหัวน็อตนะครับหันหัวน็อตมาทางเนี้ย มันจะขัด มันจะขัดเลย แต่ถามว่ามีผลอะไรไหมกับไอตัว ตัวตัวสลิงนะครับไม่มีนะฮะปกติ ปกติไม่ขาด ใช้มาแบบนี้ตลอดนะครับ ลื่นดีครับ หมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วโอ้ยชิบ โอเค อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ถ้าจะเราถ้าถ้าเราจะเพิ่มรอบสลิงอีกเราก็ขัน ขันน็อตตัวนี้ฮะ แล้วก็ทุบตัวนี้ออกมาก็ใช้ได้เหมือนเดิม โอเคครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม